สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ไอ ไอ นะครับผมเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นแนวยุคเก่านะครับ ใครที่เคยเล่น warz ไอ ไอ เนี่ยก็น่าจะเล่น warz มานานมากเลยนะ น่าจะ หกเจ็ด ปีได้เลยนะครับ ส่วนผมไม่เคยเล่นนะครับ เพราะว่าเอ่อได้เล่น warz มาแค่ปี สอง ปีเองนะครับผม เกมนี้นะ โอเค ใครที่ตามผมมานะครับ ก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับผมได้เป็นกล่องโคโล แล้วก็กล่องเอ่อสีแดงๆส้มๆเนี่ยสามสิบกล่องนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ได้เป็นเซตแพนด้านะครับหนึ่งเซตนะครับ จี ซี สองพัน นะประมาณนี้คร่าวๆนะเออแล้วก็ ส่วนใครที่แชร์กลุ่มนะครับ มีกำลังแชร์นะเออก็สามารถแชร์ได้นะครับห้ากลุ่มจะได้เป็นพวกเบ็ดตกปลานะครับเป็นแล้วก็เขาเรียกว่าเหยื่อนะสิบห้าอันแล้วก็เป็นกล่องโคโลอีกนะครับสิบห้ากล่องนะ แล้วก็ ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นของโปรโมชั่นนะครับ ใครที่มีกำลังทรัพย์ในการเติมนะ ก็สามารถอุดหนุนเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ก็เริ่มต้นที่เซตห้าสิบนะครับ ไปจนถึงเซตสามร้อยที่ผมใส่เลยนะครับ เป็นเซตนี้นะครับผม โอเค มันกดดูอย่างไรวะผมอยากกดดูมากเลย กด H เหรอ เอ่อ H ไม่น่าใช่นะ <laughs> โอเคนะครับ ในส่วนต่อไปจะเป็นของ กล่องต่างๆนะ เออ ก็ดูไปคร่าวๆนะครับ ดูไปเพลินๆนะ เพราะคลิปนี้ไม่มียิงนะครับ เดี๋ยวผมฟาร์มให้ดูนะ ผมว่าระบบมันเท่ดีอะแล้วก็จะไปสุ่มเอ่อของข้างหน้าล็อบบี้ด้วยนะครับ มันเท่มากนะ ผมอยากสุ่มมากเลยเนี่ยเออผมยังไม่ได้ลองเลย โอเค กล่องโคโลนะครับ ของ drop ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมเป็นโคโลหนึ่งถึงโคโลสิบเลยนะครับ น่าจะโคโลสิบน่าจะดีสุดหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจว่าความสามารถเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่านะครับ โอเค แล้วก็กล่อง red เนี่ยก็ของ drop ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นกล่อง เอ่อเซตเท่ๆเลยนะ โอเค ในส่วนกล่องต่อไปนะครับ จะเป็นกล่อง Happy New Year นะครับผม กล่องมันจะเป็นกล่องสไนล้วน หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองมาสุ่มกันดูนะครับ แต่ผมชอบไอตีนนี่มากเลยนะ โอเค แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นกล่องของ ผมอ่านไม่ออกนะ มันตัวอะไรวะ มิ กล่องมิดเหรอ โอเค ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นพวกหัว เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ อนิเมะต่างๆนะครับ หลายชิ้นเลยนะครับ กล่องเมะหรือเปล่า เออ หรือเปล่า แล้วก็กล่องสุดท้ายหรือเปล่านะ จะเป็นกล่องเอเลี่ยนนะครับ อ๋อ ยังไม่สุดท้ายนะ กล่องเอเลี่ยนเนี่ยก็จะได้จากการฟาร์มบอสด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มบอสให้ดูด้วยนะ โอเค ไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวผมเปิดกล่องให้ดูนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เอาดูรายละเอียดไปก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนกล่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นกล่องกรีนนะครับ น่าจะดีสุดนะ โอเค แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ผมว่ากล่องกรีนเนี่ยมันไม่น่าดีสุดปะ มันก็คือสุ่มได้พวกกล่องต่างๆนะ เออ แล้วก็ได้บัตรทูมันนี่ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็น่าจะอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็นกล่องบูนะครับ ได้ประมาณนี้เลย เป็นพวกหัวโซนิก หัวรถแข่งนะ หัวฟาโลอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ของที่แรงที่สุดน่าจะเป็นหัวงูกุลนะ ผมเคยเห็นคลิปผ่านๆ ผมไปศึกษามาดูนะครับ น่าจะแพงอยู่นะหัวนี้นะ หัวแม่งเท่จัด โอเค กล่องสุดท้ายนะครับ จะเป็นกล่องกรีนนี่นี่ที่ผมว่าแพงที่สุดนะ เออ น่าจะถึกที่สุดนะครับ เป็น โอ้ย เป็นเซตแบบ พวกอนิเมะนะ เออ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ผมว่าซาไนเนี่ยแรสุดเลย ดูจากทรงละ โอเค เดี๋ยว ผมมาเปิดกล่องให้ดูคร่าวๆนะครับ เอ่อ แต่ผมอยากฟาร์มบอสให้ดูก่อนนะ ขอดูก่อนนะว่า เอ่อ บอสเนี่ย อยู่บ้างนะ เขาบอกว่าจุดเขียวๆเนี่ยจะเป็น พวกบอสเอเลี่ยนนะครับ แต่ตอนนี้วิ่งไปกดอะไรวะ เอ่อ กด F หรือเปล่า วิ่งไปกดอะไรวะ วิ่ง วิ่งกด โอเค โอเค น่าจะต้องกด Y แหละเนาะ เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องรีบนะ สำหรับ คลิปนี้นะ เราชิวๆไปสำหรับการฟาร์มบอสนะครับ ปึ๊บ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  อุ้ยค้างเลย ใครที่เบื่อๆนะครับ ก็สามารถกอได้นะ พวกรายละเอียดอะ เดี๋ยวผม เอ่อ สุ่มหน้าล็อบบี้ ผมจะสุ่มให้ท้ายคลิปนะครับผม เราต้องฟาร์มบอสก่อนนะ เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เอ่อ เขาบอกว่าอะไรวะ เอ่อ ฟังก์ชัน โอเค มันทะลุกำแพงอะ โอเค วิ่งไป วิ่งไป วิ่งไปนะครับ เซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ยังไม่มีคนนะครับผม วิ่งสิ พ่อ อุ้ย ค้างเลย ว่าแล้ว บอสน่าจะอยู่ในเมืองนี้หรือเปล่า ผมดูก่อนนะ ไม่มีเลยเหรอ บอสไปไหนวะ ผมมาถูกเมืองหรือเปล่า เมืองข้างหน้าเหรอ เมืองนี้ไม่มีบอส โอ้ ไม่เป็นไรครับ เราวิ่งไปก่อนนะ ตืดตืดตืด ผมก็ไม่ได้โปรโมทอย่างนี้มานานแล้วนะ ตั้งแต่คลิป เอ่อ เมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วนะ สำหรับการฟาร์มบอสนะ ใครที่ไม่ชอบ ใครที่ชอบผมยิงก็ ดูคลิปอื่นกันได้นะครับ แต่คลิปนี้ก็สำหรับ ใครที่อยากเล่น วอซี ไอ ไอ นะ อ๋อ จุดเขียวๆมันเป็นไอ้นี่ไม่ใช่หรอ เอ่อ มันเป็นรถไม่ใช่หรอเนี่ย น่าจะต้องไปจุดแดงๆหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ขอซื้อน้ำวิ่งก่อน เราของในร้านค้าก็ประมาณนี้เนาะ มันเหมือนจะมีป้ายรถเมล์ด้วยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า ป้ายรถเมล์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ ต้องหาดูก่อนนะ เอาผมฟ้าไม่ดูก่อนแล้ว สักตัว ครับ โอเค ของที่ drop ก็ พวกขนมนะ ตามภาษาเซิร์ฟเวอร์ อุ้ย อีโคตรเท่ ชวิงชวิงชวิง เกมเหมือนป้ายรถเมล์อยู่ไหนว่าผมเดินไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวตัดไปก่อนนะครับว่าป้ายรถเมล์อยู่ไหนนะไป
One hour later.
อ่ะ เนี่ยเดินมาอย่างนาน นี่นะเอ่ออันนี้จะเป็นบอสของเมืองนี้นะครับผมเมืองข้างล่างนะจะเป็นบอสมีสองตัวด้วยกันนะ เดี๋ยวผมใช้ปืนนี้ก็คือผมไม่แน่ใจนะว่าปืนธรรมดาเนี่ยมันจะยิงกี่นัดนะ ก็อยากลองให้ดูเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรผมเอาอาซิมอฟยิงเลย โอเคของที่ drop นะครับก็จะประมาณนี้นะ เอ่อสกาสไนเนี่ยครับนี่เห็นปะ ของค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แต่ผมขอ drop ทิ้งนะเพราะว่าผมมารีวิวให้ดูเฉยๆนะ เป็นกล่องซันต้าเอ้ยไม่ใช่กระเป๋าซันต้านะเนี่ยผมอยากไปล็อกกี้ฟอร์ดให้ดูมากเลยนะ ค่อยๆเดินไปเดี๋ยวผมเร่งเลยกันนะว่า เปิดมันนานนะ เอ้ย เออถึงแล้วนะครับโอเคมาดูกันว่าจะเป็นบอสอะไรนะ สำหรับเมืองล็อกกี้ฟอร์ด จะค้างอีกไหมเนี่ยนั่นไงนั่นไงนี่บอสเอเลี่ยนกูเจอแล้ว ดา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  มันจะมีบอสอีกตัวหนึ่งด้วยนี่จะเป็นบอสธรรมดานะ เอาผมยิงไม่โดน โอเคสำหรับบอสธรรมดาก็ของ drop ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาดูบอสเอเลี่ยนกัน บอสเอเลี่ยนน่าจะเป็นบอสที่ถึกที่สุดนะครับ แล้วก็จะเป็น drop กล่องเอเลี่ยนนะ อันนี้ เอ่อหัวนี้น่าจะดีนะ เอ ดับเบิลยู โอ้ยโอ้ยหัวกลางเนี่ยวะ พูดอวยไป <laughs> นี่เป็น เอ ดับเบิลยู นะ เอ ดับเบิลยู ก็ของดีเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ สำหรับพวกเกาะเหล็กนะ บอสเอเลี่ยนประมาณนี้เดี๋ยวผมปาระเบิดบอสให้ดูนะครับสำหรับ ใครที่ขี้เกียจเดินนะครับก็ส่วนใหญ่เขาจะปาระเบิดบอสกันเลยเนาะ ก็สองร้อยห้าสิบ จี ซี นะครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปปาที่สวยๆแล้วกันนะเดี๋ยวผมไปตกปลาให้ดูด้วยเดี๋ยวไปดูไปตรงแม่น้ำก่อนแล้วกันไป เร่งความเร็ว ถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวตกปลาให้ดูนะครับผม โอ้ยค้างเลยแม่งเอ้ย ปล่อยสิลูก อย่าเพิ่งค้าง
One hour later.
ตัดมาตรงนี้เลยนะครับเพราะว่ามันหลุดนะครับผมโอเคเอ่อมาตกปลาให้ดูนะแต่ไม่รู้ผมพูดไปยังนะโอ้โหดูดิภาพอย่างสวย เอ้ ตกปลากดตัวอะไรวะ ก็กดคลิกซ้ายไปเลยนะครับโอ้โหระบบโคตรเท่ นี่เหยื่อพรีเมียมนะครับผม ก็ได้อะไรวะ ได้อะไรมาวะ ได้อะไรมาวะ เอ๊บ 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 นี่ตกไปเลย เอ๊บ ได้อะไรมา ปลาการ์ตูน เออ เอาไปทำอะไรวะ กดตัว P หรือเปล่า นี่นะครับ กดตัว P ก็สามารถ อ๋อ นี่เลย สามารถเอามาคราฟพวกสามร้อยได้นะครับผม นี่ วี เอส อุ้ย คิดว่ามาตกปลาดีกว่า อย่างนี้ ฟาร์มบงฟาร์มบอสไม่ต้องอะไรแล้ว ขออีกสักรอบ เฮ้บ นี่ ก่อนเลย เฮ้บ ได้อะไร อุ้ย เอาดี คืออะไรวะ ยังเท บี เอส อันนี้ดูเปล่า ปืนช้านะแต่แรง โอ้โหที่นี่โคตรโกง คือสามร้อยหรือเปล่า ได้หรือไม่ กัน มีด มีดนี่น่าจะกดตัว B ไม่ได้นะครับผม เอ่อ เป็นเซตถึกกว่า สามร้อยนะ เซตอะไรวะ เซตอะไรบอลลูนะ จำไม่ได้นะครับ ขอโทษทีนะ แต่ปืนมันโกงจริงนะ เอเดเลยกันช่างแม่ง โอเค วันนี้แต่กระเป๋าบัง ขออนุญาตเปลี่ยน อันนี้เป็นมีด โอ้โห ยังสวยเหมือนเดิม แต่นี้ฟันรัวกว่า ผมชอบนี้กว่า ชัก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  โอเค เดี๋ยวเราไป ตกปลาเสร็จแล้วก็ ไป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 อ่าอ่าอ่าเปิดกล่องแล้วกันนะ เดี๋ยวไปจะ safe zone safe zone เนี่ยอยู่ตรงไหนวะ อยู่ข้างหลังหรือเปล่า safe zone ช่างแม่งเดี๋ยวผมปาระเบิดบอสก่อนละกันนะครับ แต่เรียกซอมบี้ช่างมัน เอ่อ มาปาตรงนี้แล้วกันนะ เอาตรงที่สวยๆแล้วกัน เช่นตรงนี้ ปาไป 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 ส่วนบอสเอเลี่ยนนะครับ กับบอส เขาบอกบอสดำนะ จะไม่มี ไม่มีในนี้นะ ไม่มีในระเบิดบอสนะครับ เดี๋ยวเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาเข้าหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้แม่งเสียงดังจัด ตายไปซะ ตายไปซะ ว้า ปืนไม่โคตรดีเลย ทำไมเขาไม่ปรับ อือหือ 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 จะหมดแล้วนะ อึ๊บ เม็ดสุดท้าย โอเค อุ้ย นี่คืออะไรอ่ะ หัวกระต่ายเหร หัวละบิด ตึกห้าสิบ ทีมก่อนแล้วกัน เอ่อไซก้า นี่ของดีซิก ซิกอะไรนะ เทพทูป่ะ ไม่ใช่ เออ ซิกทูมันนี่ เทพทูนะครับ เค ที ฟาร์มาไทเกอร์ นี่สไนดอปนะเห็นปะ เอ่อ อะไรอีก เงิน นี่เงินของชอบ อ่า อุ้ย อุ้ย ปืนอะไรอ่ะ สามร้อยห้าสิบ อ่า แต่ของฟาร์มนะครับ มันก็อย่างนี้แหละเนาะ เออ สไน เอ็ม สองร้อย นี่ของดี เอ้ย เอฟเฟกต์มีหรือเปล่า ขอลอง โอเค ปืนก็ไม่ได้ดี หมายถึงเอฟเฟกต์นะ อันนี้เป็นปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับ ต่าง นี่ เอส พี drop หมดนะครับ เห็นไหม สไน เอ็ม หนึ่ง นี่ เอ็ม หนึ่ง น่าจะแพงหรือเปล่า แรง แล้วก็แพงด้วย ร้อยห้าสิบ เออ ก็ ก็ประมาณไอ้พวกนี้แหละนะ พวกนี้ดีกว่าเยอะเลย นี่ผมว่าอันเนี้ยแม่งฟาร์มได้ดีจัด สามร้อยห้าสิบ ของดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เดี๋ยว อ่า ไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้วนะครับ นอกจาก เราจะไป เราจะไปเปิดกล่อง โอเค ไปเปิดกล่องเว้ย เอ่อ ผมหา safe zone ดีๆดีกว่ามั้ง แต่ขอ ขอฟาร์มบอสอีกสักหน่อย ขออีกนิดนึง เออ ขอที่แจ่มๆที่เหมาะๆแล้วกัน เช่นตรงนี้นะครับ โอ้ย ค้างอีกแล้ว เหี้ย เดี๋ยวกูหลุดอีก ไป ฮึบ ขอจะเปิดก่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวชิบหายไปวอดนะ พาไป ขอพาไปแป๊บนึงแล้วกัน เสียงบอสไม่อย่างดัง น่ากลัวจัด เว้ย เว้ย ผมอยากบินว่ะ บินกดตัวอะไรวะ ทำเลขหก เลขห้า กูเปิดหมดออกมา โอ้ย อันนี้ไม่ควรเปิดเว้ย เอ๊ะ บอส เอ่อ ชื่อคลิปนี้แล้วกันเนาะ ฟาร์มบอส สามพันตัว ไม่น่าถึงหรอก โอเค กูแหลกตายอ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ครับ เอ่อ ขอแคปรูปนิดนึงนะครับ แป๊บนึงนะ ขอแคปรูปแป๊บนึงนะ โอเค แคปรูปเรียบร้อย โอเคนะครับ เดี๋ยวไปฟาร์มกัน ผมไม่ฟาร์ม ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ <laughs> ขี้เกียจยิง มาเราก็มาสุ่มกล่องกันนะครับผมสำหรับ safe zone นะ ก็เริ่มจาก กล่องเนี่ยผมจะสุ่มเป็นคร่าวๆนะครับ เป็นกล่องเอเลี่ยนก่อนนะ กล่องเอเลี่ยนน่าจะของดีนะครับ โอเค เอ่อ ไม่ใช่กล่องเอเลี่ยนดิ กล่องเอเลี่ยนน่าจะสุ่มได้พวกสไนนะ ผมผิด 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 เอาใหม่ เอาใหม่ เป็นกล่อง กล่องที่มันหัวได้หัวโงกุลเอากล่องไหนวะ ขอดูก่อนนะ หัวโงกุล นี่เป็นกล่องกระเป๋านะ หัวดีเคท ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอากล่องนี้ เอ่อ กล่องนี้หรือเปล่า เออกล่องนี้ก็ดีนะ สุ่มกันครับ อุ้ย เอาดี เอาดี สุ่มได้นี่เลยนะ เอา อุ้ย นี่อะไรอีกอะ ตัวแปดศูนย์ เอาดี แปดศูนย์ตัวอะไรวะ ได้ดีเท่าไหร่หรอ นี่หัวโงกุลแต่คนละโงกุล อุ้ย หัวแปดเจ็ดเลยนะครับ อันนี้อุ้ย ตัวโงกุล ตัวเข้าศูนย์ กล่องแพงแน่ๆ กล่องนี้ ตัวป้าบร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้นึงครับ ของทองมาอีกปะ ทองมา ของทอง ทองไหม ไม่มีทองเลยนะครับ ก็ ตัวเก้าศูนย์ ส่วนใหญ่ก็เป็นของดีหมดเลยนะครับสำหรับกล่องนี้นะ แต่ที่ที่โหดที่สุดคือปืนนี้นะ ไอ้ผมเปิดปรับภาพออต้าแล้วเนอะทำไมมันไม่สวยเลยวะ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ อย่าแอคเยอะ อย่าแอคเยอะ ไป เอ่อ กล่องอีกสักกล่องหนึ่ง อันนี้กล่องแจกแล้วกันเนาะ เราสุ่มกล่องนี้ให้ดูนะครับ ครับ กล่องแจก กล่องแจก ก็เป็นพวกกระเป๋า ปืน กล มีด อุ้ย มีดนี้ แม่งแช่งแน่เลย นี่เลย โอ้ย มีดอย่างเท่ ของแจกจริงปะนี่ สวยจัด อันนี้เป็นปืนกล กลมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แม่งเอฟเฟกต์ลายตา แต่ safe zone ไม่น่าเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคไป ครับ เก็บของก่อน เอ่อ กล่องต่อไปเนี่ยจะเป็นกล่อง อ่า ยังไม่เปิดอะไรวะ กล่องเดท ของเรด กล่องบู แล้วก็กล่องสุดท้ายเป็นกล่องนี้ โอเค อ่า เจอกล่องแล้วกัน อุ้ย ครับ โห ลูฟี่ ลูฟี่หัวอะไรวะ โอ้ อันต้าแร อุ้ย อันต้าแรหมดเลยนี่หว่า โอ้โห ปียังสวย ขออนุญาตเปิดกระเป๋า โอ้ แต่ผมปิดมาแล้ว ดูนะ ถ้าผมเปิด อือหือ เออ ค่อยโล่งใจ กล่องนี้แหละ อันนี้เป็นปืนกล อ๋อ นี่ยุคเก่า ยุคเก่า โอ้โห แปดเจ็ด ค่อยคุยกันเลย ครับ ค้างไปอีกแล้วนะครับ ผมตัดกันอีกแล้วนะ โอเคครับ มาหน้าตัวละครแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมไปเปิด กล่องที่มันเป็นกล่องบั๊กนะครับ ผมเข้าเกมไม่ได้เลยนะตอนนี้ มันหมายถึงเข้าห้องนะ ก็สองกล่องนี้ก็อดเปิดไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวสำหรับหน้าเกมนะครับ ใครที่อยากสุ่มเป็น Event Shop นะครับ ก็ใช้ จี ซี นะครับในการสุ่มนะ ก็เราสุ่มไปเลย มันก็ถ้าสิบครั้งก็จะลดราคา หนึ่งร้อย จี ซี เนาะ โอเค สุ่มก็ได้เป็นประมาณนี้นะครับ พวกแม็กยาโล่เนี่ยต่างๆนะ จี ซี เนี่ยก็สามารถเติมได้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ แอดมินก็น่าจะแจกบ้างแหละมั้งเนาะ นี่เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ นี่เป็น รับเมื่อสุ่ม เอ่อ ครบนะครับ ผมเป็นกล่องนะ แต่อยากเปิดว่ะ แต่เข้าเกมไม่ได้ <laughs> เออ กล่องโคโลนะครับ พวกตู้เซฟนี่ของดี ตู้ ครับ แต่ได้บัตรทูมันนี่ป่ะ เอ่อ ไม่มี นี่แต่เลขผีสามสิบอัน ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็ระบบค่อนข้างเยอะนะ ไม่เบื่อกันเลยนะครับ โอเค ก็สามารถมาตามผมได้นะครับ ในลิงก์ใต้ล่าง YouTube นะ ผมก็ทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่อยากตามมาเล่นนะครับสำหรับสายฟาร์มนะ ชอบแน่ๆนะครับ มีระบบอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมาย กล่องนู่นนี่นั่นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็ เอ่อตามมาได้ เอ้ย พูดไปแล้วนี่ว่า <laughs> สำหรับใครที่ชอบผมนะครับ ก็สามารถกดติดตามกดไลค์ได้นะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฮึบ อีกสักนิดนึง โอเค ไม่ได้บัตรโทรเลย โอเค ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย